สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Willy Plant at Home นะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูต้นไม้ทั่วไปในบ้านนะครับ แต่จะโฟกัสโฮย่าซะส่วนใหญ่กับฮาโวเทียนะครับ ตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี นะครับผม อันนี้ก็เป็นตู้ของ IKEA Cabinet นะครับ ซึ่งผมได้ใส่โฮย่าไว้ ต่อมาก็จะเป็นคอลเลกชันของปีนี้นะครับ ที่สะสมมาตั้งแต่ ห้าหก ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ล่าสุดฮาโวเทียผมก็ได้ F ต้นไม้ใหม่ๆมาเป็นบางส่วนนะครับ แล้วก็ตัวที่อยากจะได้ในที่สุดก็ได้นะครับ มาครอบครอง ตัวนี้หายากนะครับในต่างประเทศแต่เมืองไทยอาจจะไม่ยากนะครับผม ตัวนั้นคืออ่าไอตัวหน้าขาวด่างนะครับผม หรือจะเป็นพิกมี่นะฮะผม โดยทั่วไปแล้วฮาโวเทียเลี้ยงที่เมืองหนาวนะครับ ที่ผมเลี้ยงนี่ที่สหรัฐนะครับผม อากาศหนาวเขาจะตึงสวยนะครับ ปัญหาที่เลี้ยงฮาโวเทียในเมืองหนาวเนี่ยก็จะเป็นหน้าร้อนซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าฮาโวเทียเนี่ยเขาจะปรับตัวไม่ค่อยได้นะครับ พอหน้าร้อนเนี่ยเขาจะชอบทิ้งใบนะครับผม เวลารดน้ำบางทีก็จะเน่าไปเฉยๆก็มีนะครับผม แต่ถ้ารดน้ำหน้าหนาวเนี่ยไม่มีปัญหา แต่หน้าร้อนอะปัญหาเยอะนะครับผม เขาจะเน่าแล้วก็ทิ้งใบด้านล่าง บางทีก็เน่าทั้งโคนก็มีนะครับ การเลี้ยงฮาโวเทียยังไงก็แล้วแต่นะครับ ปัญหาอาจจะมีมากมายนะครับ ทั้งแมลง ทั้งเพลี้ยหอยหรือเพลี้ยแป้ง ถ้ามีมดไต่นะครับ มดจะเป็นพาหะในการนำพวกแมลงพวกนี้ขยาย ในขณะที่เรามองไม่เห็นนะครับ ด้านหน้าด้านหลัง เพื่อนๆลองลองตรวจเช็คดูนะครับ ด้านข้างใบด้านหลังใบนะครับ ก่อนที่มันจะลุกลามไปมากกว่านี้นะครับผม ผมก็คอยเช็คอยู่ประจำ ถ้ามีเพลี้ยแป้งหรือเพลี้ยหอย ผมก็จะใช้วิธีใช้พู่กันเขี่ยๆออกนะครับ เพราะว่าผมปลูกในบ้าน ผมจะไม่ใช้พวกยาฆ่าแมลงหรือสารเคมีที่เป็นอันตรายกับสุขภาพคนในบ้านนะครับผม ซึ่งอันนี้สำคัญนะครับในการปลูกต้นไม้ในบ้าน การเลี้ยงฮาโวเทียเหมาะสำหรับคนที่ทำงานนะครับ ไม่มีเวลามากมายที่จะมาดูเฉพาะวันหยุดนะครับ ผมก็จะใช้วิธีตั้งไฟปิดเปิดไว้ วันละประมาณอย่างน้อย แปดถึงสิบ ชั่วโมงนะครับ ก็เพียงพอแล้ว การรดน้ำก็รดเฉพาะวันหยุด สองอาทิตย์รดครั้งหนึ่งนะครับผม ส่วนดินที่ปลูกผมก็ใช้ดินผสมด้านล่างนะครับ ซึ่งเป็น หินผสมอะคาดามะนะครับ และด้านบนผมก็จะท็อปปิ้งด้วยเพื่อนๆคงจะสงสัยนะฮะว่าเม็ดอะไรสีดำๆ ซึ่งผมคิดว่ามันตัดสีแล้วก็มันคุมความชื้นได้ดีนะครับ เวลาแฉะแล้วเขาจะแห้งภายในไม่กี่วันนะครับ ลักษณะเดียวกันกับอะคาดามะนะครับ แต่ตัวนี้เขามีความเป็นด่างกลางนะครับ เหมาะสำหรับที่จะล่อรากนั่นเองนะครับผม ซึ่งผมใช้ได้ผลดีทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ นั่นก็คือดินที่ใช้ปลูกในตู้ปลานะครับ หรือเรียกว่าฟูเวลนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งรูปไว้นะครับผม ผมเห็นคนขายต้นไม้ที่นี่เขาตัดชำนะครับ แล้วผมเคยใช้ล่อราก โดยเฉพาะฮาโวเทียแล้วก็โฮย่าหรือไม้ที่ตัดข้อนะฮะ ล่อรากได้ดีทีเดียวนะครับผม คือใส่ในภาชนะที่เรามองเห็นได้นะครับ แล้วก็เคลือบพลาสติกไว้ คลุมพลาสติกไว้ด้านบน แล้วก็ฉีดน้ำให้ชุ่มนะครับผม คอลเลกชันฮาโวเทียผมชอบอย่างหนึ่งนะครับ คือเราไม่ต้องดูแลอะไรมากมายนะครับ วางไว้ตรง shelf ตั้งไฟไว้ประหยัดพื้นที่นะครับ ผมก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับ เป็นต้นไม้ที่ผมมีไม่ครบทุกตัวนะครับ แต่ก็พยายามที่จะสะสมทุกปีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกอากาเว่นะครับ ซึ่งเป็นไม้ที่ฮิตมากนะครับ ที่นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฮาโวเทียอินคาโรส เป็นพวกสกุลสเปรนเดนนะครับผม อันนี้ก็สองปีที่แล้วนะครับ ต้นไม้กระแสไม้ด่าง ไม้ rare item ต่างๆนะครับ รวมไปถึงไม้ที่เคยแพงนะครับผม การเลี้ยงไม้ด่างให้ประสบการณ์อะไรผมหลายอย่างนะครับ ในการที่ตามกระแสมากเกินไปนะครับ ราคาก็จะสูงนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นคริสต์มาสแคคตัสนะครับ ถ้าเขาออกดอกก็จะประมาณนี้นะครับผม ในช่วงปลายปีทุกๆฤดูกาลคริสต์มาสนะครับ เขาถึงเรียกว่าคริสต์มาสแคคตัสนะครับ เซนเซเวเรียนะครับผม ไม้ด่างโตดีโตไวนะครับ ไม่ไม่ต้องการน้ำมากมายนะครับผม ฮาโวเทียวิโรซานะครับ ถ้าผมจำชื่อไม่ผิด อันนี้ก็หนวดปลาหมึกฮาโวเทีย ผมชอบนะครับ สวยดี หรือเขาเรียกว่า donut ring นะครับ การปลูกต้นไม้ก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ เพลิดเพลินดี ทำให้เรามีอะไรทำตลอดเวลานะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกตระกูลอาริโอคาปัสนะครับ ต้นไม้พวกนี้นะครับ โดยเฉพาะตัวนี้นะครับ ราคาสูง แล้วก็ผมทำตายไปหลายต้นแล้ว แต่ผมก็ยังไม่วายที่จะซื้อมาเพิ่มใหม่ เพราะด้วยความชอบดอกเขาสวยนะครับผม อาริโอคาปัส เป็นต้นไม้ที่แพงนะครับ เมืองไทยก็แพงเหมือนกัน ก็ สะสมไปเรื่อยๆนะครับสำหรับต้นไม้พวกนี้ เอาที่เราชอบนะครับ แล้วก็ ถ้าเลี้ยงยากหรือมีปัญหายังไงนะครับ ก็ inbox ด้านล่างถามผมได้นะครับ ผมจากประสบการณ์นะครับ ก็ไม่ถึงกับว่ารู้ทุกอย่างนะครับ ก็พยายามที่จะตอบคำถาม เอฟ ซี ได้นะครับ ในการเลี้ยงพวกไม้ house plant หรือไม้ในบ้าน พวกตระกูล ฮาโวเทีย โฮย่าต่างๆนะครับ ซึ่งผมก็ ลองผิดลองถูกมามากมายนะครับ สุดท้าย ผมก็เลี้ยงออกมาได้ประมาณนี้นะครับ ไม่ถึงกับสวยมาก แต่ก็ มาแชร์ปัญหา มาแชร์ประสบการณ์กันมากกว่านะครับผม ไฟที่ผมใช้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไฟหลอด อ่า แอล อี ดี สำหรับต้นไม้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น section ของโฮย่านะครับ ที่ผม ปักชำแล้วก็เขาค่อนข้างที่จะ โตพอสมควรนะครับ ออกรากบางต้นก็จะประมาณว่าอนุบาลอยู่นะครับ ก็จะแยกไว้อย่างนี้นะครับ ถ้ายังไม่สวยผมก็จะไม่เอาขึ้น shelf ตู้อีเกียไว้นะครับ อันนี้เลี้ยงด้านนอกนะครับผม เพราะว่าต้นไม้ผมมีหลายต้นนะครับ ก็เลยเลี้ยงด้านนอกในช่วงฤดูร้อนนะครับ อันนี้ก็อากาศก็จะเริ่มเข้าฤดูหนาวแล้วนะครับ ผมก็จะทยอยกลับเข้ามาไว้ในบ้านนะครับ เพราะถ้าหนาวเกินไปต้นไม้ก็จะช็อกแล้วก็ตายได้นะครับผม โฮย่าจอยนะครับ สั่งมาจากเมืองไทย มาแรกๆก็ใบเดียวกับท่อนเดียวนะครับ ตอนนี้โตไวมาก น่าจะขึ้นปีที่สามแล้ว แต่ยังไม่ออกดอกนะครับ กระแสโฮย่าที่นี่ก็รุนแรงเหมือนกันนะครับ ถ้าเทียบกับไม้ด่างเมืองไทยแล้วผมว่าในอเมริกาโฮย่าเป็นอะไรที่นิยมมากนะครับ โดยเฉพาะโฮย่าที่เป็นพันธุ์ด่างพันธุ์ Silver Splash นะครับ คนเล่นกันเยอะนะครับที่นี่ แล้วผมเองก็สะสมโฮย่ามา น่าจะเข้าปีที่สี่ละ อันนี้ดอกสวยมากๆนะครับ ในตระกูลโฮย่าผมยก number one ให้ตัวนี้เลย ตัวนี้ดอกธรรมดาครับผม โตไวครับโฮย่า ฝากเทคนิคง่ายๆนะครับ ในการเลี้ยงฮาโวเทีย ในช่วงที่อากาศร้อนหรืออากาศสวิงนะครับ เราควร งดการให้น้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะที่ว่าต้นไม้ต้องการน้ำยังไงก็แล้วแต่นะครับ วันที่อากาศหนาวมาร้อนร้อนมาหนาว หรืออากาศร้อนจัดๆ งดการให้น้ำนะครับ ไม่งั้น ฮาโวเทียจะทิ้งรากนะครับ แล้วก็อาจจะเน่าได้นะครับผม ยังไงฮาโวเทียเขาอดน้ำได้เป็นเดือนๆอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเขาไม่ได้น้ำแล้วก็จะตายนะครับผม ส่วนใหญ่ฮาโวเทียจะตายเพราะให้น้ำในช่วงฤดูร้อน หรืออากาศร้อนจัดๆนะครับ เขาจะทิ้งรากหรือไม่งั้นก็ช็อกแล้วก็เน่าได้นะครับผม ก็เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ การให้ปุ๋ยผมก็ให้ออสโมโคสนะครับ ให้ปีละครั้งเท่านั้นเอง เพราะว่าฮาโวเทียไม่ได้ต้องการ ปุ๋ยอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าสารอาหารในดินก็เพียงพอกับฮาโวเทียอยู่แล้วนะครับผม อันนี้ก็ต้นแรกๆเลยที่ผมเลี้ยงนะครับ เป็นไม้ด่างที่ราคาแรงมากตอนนั้น ตัวนี้ก็ที่ Import มาจากฮังการีนะครับ ใช้เวลาหนึ่งเดือน เอฟ ซี ที่อยากจะขายต้นไม้ไปต่างประเทศนะครับ ปัญหาเยอะนะครับในการส่งต้นไม้ออกจากต่างประเทศ เพราะว่าโดยเฉพาะอเมริกานะครับ เขาต้องมีใบผ่านการตรวจสอบว่าปลอดจากเชื้อมีดินติดไหม กว่าจะมาถึงมือผู้รับ บางทีตายซะก่อนก็มีการเคลมเงินกันเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งไม่คุ้มนะครับในการส่งออกนะครับ ผมว่าซื้อขายภายในประเทศดีที่สุดนะครับ ตัวผมเองก็ลองสั่งจากต่างประเทศมาหลายครั้ง สรุปแล้วค่าใช้จ่าย ก็คือถ้าเจอคัสตอมต้องเสียภาษีเพิ่มอีก แล้วก็รอนานต้นไม้อาจจะไม่รอดนะครับ ซึ่งในประเทศบางทีราคาพอๆกันนะครับ ผมว่าซื้อในประเทศดีกว่านะครับ โดยเฉพาะ เอฟ ซี ที่อยู่ยุโรปหรืออยู่ที่อเมริกาการนำเข้าต้นไม้ถือว่าเป็นขั้นตอนที่ยุ่งยากมากเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งบางที เอฟ ซี จากเมืองไทยก็อยากจะส่งต้นไม้มาขายในต่างประเทศ เพราะว่าราคาสูงกว่า แต่ด้วยขั้นตอนและก็กฎเกณฑ์ที่ยุ่งยากในประเทศนั้นๆนะครับ ผมต้องศึกษาดีๆนะครับ วันนี้ Willy Plant at Home ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้แล้วก็เจอกันใหม่ครับผมถ้ามีโอกาสหรือมีคำถามอะไรนะครับ จะพยายามอัปเดตวิดีโอเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ